สวัสดีค่ะ ช่องอ้วนบุญเหลือค่ะ วันนี้พามาดูอ้วนอีกแล้วนะคะ มาดูกันว่าวันนี้อ้วนของเราทำอะไรอยู่นะคะ หายไปแล้วค่ะ หายไปในป่าแล้ว ใครเห็นอ้วนบ้าง ระหว่างลงน้ำนะคะ แม่วงเดือนก็พี่ควานลงน้ำให้แม่วงเดือนอยู่นะคะ ส่วนอ้วนของเรานั้นไม่สนใจอะไรนะคะ นู่นค่ะ เห็นไหมคะ เห็นดากอ้วนไหม <laughs> อ้วนจอมซนนะคะ เล่นได้ทุกที่ ทุกสถานการณ์ไปแล้วค่ะ อ้วน โอ้ย กลับมาแล้วครับ ช้างแดงนะคะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลย เนื่องจากพายุเข้านั่นเองนะคะ ดูบุญเหลือ ผมน่ารักไหมครับ <laughs> ดื้อมากเลยค่ะ นอนละ โอ้โหย ดากหน้าตีมาก ความสุขของอ้วนนะคะ เขาอิสระค่ะ เราไม่ได้ผูกโซ่เขานะคะ ปล่อยให้เป็นอิสระเลย วันนี้มาทำงานกับแม่วงเดือนอีกเช่นเคยนะคะ ทำทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ ยังไงก็อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ช่องอ้วนบุญเหลือด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ คลิปอาจจะไม่ยาวนะคะ ทำแบบสั้นๆ อ้าว ติดติดติด ขึ้นมาลูก คุณแม่วงเดือนก็ให้ลูกขึ้นมานะคะ ลูกก็ขึ้นไม่ได้หนักตูดค่ะ <laughs> เอ้ย กว่าจะขึ้นได้ เออ ทุลักทุเลมากค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ วันนี้ก็แค่นี้นะคะ จะพาอ้วนไปทำงานต่อนะ